ข้าวหมดหม้อว่ะ
อุ้ย
อ้าวกะเพรา
อ้าวกะเพรา
น่ากินว่ะพี่
โจอีเดะ
อร่อยอร่อยครับเมนูนี้ฝีมือจันนนท์
ล้วนก่อนล้วนก่อน
ต้องทำการล้วนก่อนครับมันจะได้สุกไวๆไล่ขาวด้วย
นี่หั่นพอตอนๆให้หนังติดด้วย มันจะได้ทั้งเนื้อทั้งหนังกรึบๆไปเคี้ยวหน่อยๆ
ข้าวหมดหม้อ เบียร์6 ขวดอ่ะ
โอ้โหจะได้สุขภาพไม่ค่อยดีกินเหล้าเบียร์ก็ไม่ได้เลยเอาข้าวมากินแล้วกัน
ผมก็ทำท่าไม่ค่อยดีอ่ะ
ช่วงนี้ ไม่ค่อยดีสักหลังนึงไง
<laughs>
โหเยอะนะเนี่ย
เยอะว่ะ
โลก็โลนึงละ
โลเดียวโลเดียว
นี่ครับโลนึงครับซื้อมาแบบอกอะเนื้อทั้งนั้น 190ที่แมคโคร
เนื้อล้วน เนื้อล้วนเนื้อล้วน
มีหลายอย่างครับเพื่อนๆจะไป เลือกซื้อหามีครบหมดอ่ะ
เปิดร้านได้เลยอะไปวันเดียวอะ
ซื้อมาขายได้เลย มีเยอะจริงๆหลากหลายอยากกินอะไร
แย่มีป่ะแย่น่ากินวะ
เดี๋ยว จะอาจารย์ยอดก็พูด เย้
แย่ก็ไอ้ก่ามันกรอบผัดดีผัดแห้งๆอ่ะ
แมคโครนะ นี่แมคโครเหรอ
อันเนี้ย
บอกมีทุกอย่างก็ไม่ทุกอย่างดูว่าพี่นนท์ พี่ยอดจะกินแย้ เนื้อเด้งเลยนังเราพี่
แบบนั่นโอ้โห
เนี่ยเคล็ดลับการล้วนแบบคนสมัยก่อนนะ
ให้มันเข้าเนื้อหน่อย
เข้าเนื้อหน่อย
พอตอนผัดเราก็ซอฟๆเค็มลงมานิด วะมันเหมือน
มันจะหอมด้วย
หอม
พริกแกง
อันนี้คือพริกใหญ่นะ
พริกใหญ่พริกแกว
ผสมหน่อยคงไม่ใช่ส้มมั้งนะ
<laughs> ใส่แกงส้มก็
ไม่มันไม่ใช่บ้านเราเขียนไม่เหมือนกันนะ
สามัคคี ฝากช่องไว้ด้วยนะผมกลางทุ่งอะไรก็อร่อยครับ
ผัดให้พวกเขมรน้ำลายไหลไง
ไม่
อาหารเขมรน้ำลายไหลไง
<laughs>
ให้มันกินหรอกไอ้พวกนี้
ยกไปให้มันสักจานสงสัยที่แย่งที่ผาย
โอ้โห
ไอ้พวกกันนี้
นี่มันทำให้จ่าผมกลับบ้าน
ทำให้ผมไม่ได้เจอลูกเมียเลยเนี่ย
โอ้โหจะได้มาเนี่ยมึงจะได้เจอกัน
คลิปก็ไม่มีลงด้วย
โอ้โห
มึงทำตัวดีๆเดี๋ยวจะให้ผัดเป็ดจาน
ดูอยู่เนี่ย
<laughs>
ใส่นะจะใส่นะใส่หอมหอม
ผมกินจับ
นี่ครับเป็ดที่เราลวนไว้ครับ
โอ้โหดูนี่ มีน้ำหน่อยวะ
ไม่เป็นไรสวย ใครอยากมาชิมก็มาหาได้นะครับผม แต่ต้องนัดก่อนนะ เดี๋ยวไม่ว่าง น่ากินจัดเลย
พอดีๆนะ ผมอยากไป รักษาผมไว้นานๆหน่อย
ไปยัง
จริงไม่รู้ใส่กินเยอะผมใจนี่
ไม่กินแล้ว
ตอนเนี้ย ไม่เยอะแต่มีแต่เกลียนมันงอกก็เยอะ
ใช่แล้ว หมูสามก็กินเด็ก
รสดีรสดี
โอ้โหเฮ้ยแล้วมันไม่แตกตัวแล้วงั้นนะ
มันริ้วริ้วอะดูนี่
เอามันชื้นเหรอโอ้โห
ก็บอกว่าตักอย่างไอติมเลยเนี่ย
เอามาบนนี้
โอ้
ยิ้วริ้ว
เมื่อกี้ไอ้นั่นปั้มกับเขาอย่างนี้แหละมันจับก้อนไง
พอ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อกี้เป็นก้อนเลยไม่รู้อยู่กระทั่วไหมเนี่ย
ตัดน้ำตาลหน่อย แล้วก็เอาไอ้นั้น
เอามา
สีขาว
กริบกริบ
นานยังอีกนิดนึง
หน่อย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 
แอนก็ชอบหวานนะเจ้าบ้านนะ
นี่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 
นิดนึง
พอแล้วแต่ยอด
เขียวให้หกหน่อย
โอเคไม่ได้เป็นเบาหวานไงนะวันนั้นบ่นเป็นเบาหวานอยู่
ตอนเป็นไอ้นี้ว่าชอบเค็มไหม
ผัดเผ็ดหรือชูชีนะ
เราชอบ
ไม่พี่เมากินเผ็ด
ทั่ว
ผิวขาวครับ
ไม่ค่อยออกว่ะหมด
เบาเบา
มันหมดแล้วเนี่ย อันนี้เรายังไม่ใส่
บอกเค็มเนี่ยใส่ได้ดีเค็มๆเหมือนกัน
นี้หน่อยเดียว
อะไรน้ำมันหอยครับ
อย่างนั้นหน่อย
เฮ้ยหอมอ่ะ
มันจะมีกลิ่นมันจะมีกลิ่นเลย
โต๊ะเลยนะ
พ่อครัวอร่อยแน่
โอ้โห
พริกอ่อน
ลอง
ผมเป็นคนชิมมันก็อร่อยผมไม่เหมือนกันวะเนี่ยอร่อยผมอร่อยคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยมันก็มันไม่มีอะไรแล้วก็เพิ่มไปก็ดีแล้วเค็ม เค็มก็หวานแค่นั้นเนี่ย
ข้าวหมดหม้อว่ะอุ้ย
พอยัง
พอแล้วพี่
โอ้ไม่มาชิมเลยนะเดี๋ยวไม่ถูกใจนะ
เผ็ดกว่ากะเพราเนื้ออีกว่ะพี่โก้เผ็ดกว่ากะเพราเนื้ออีกอ่ะ
แอนไม่มาชิมนะให้เพิ่มอะไรไม่นั่นเดี๋ยวจะพลาดนะ
เอากะเพรา
อ้าวกะเพรา
กะเพราบ้านพี่ยอดไง
แถวส่วนใกล้ๆนี่
ลูกตีห้าอะไรไงกะเพราเนี่ย สวยงามครับ นะครับ โต๊ะเออว่ะ สีสัน สีสันสีธรรมมูลสีสัพยา
กระดมสี
สีธัญญา
สีธัญญา สีธัญญา
โอเคจ้า
สวยสวย น่ากินว่ะพี่ กระทะนี้500อะไป
ปิดได้ งานด้วย
ชิมชิมชิม บรรจงน่าดู
ร้อนไหม
ร้อนหน่อยร้อนหน่อยอร่อยครับ
ไงพี่ดีปะ
เยี่ยมเยี่ยม
เนื้อหนึบๆนะกับข้าวก็ดีกับเหล้าก็เด็ด เดี๋ยวผมต้องตักข้าวมากำลังพูนๆเลย
กับแก้มมากินก็เหล้าพี่ ข้าวกินก็เกลือ
วาย
เอาพร้อมกินได้เลย
ผัดเป็ดฝีมือพี่นนท์ครับ
หนึบไหมได้เคี้ยวด้วยได้
นุ่มนุ่มหนังมันลูก
หนังติด
อันนี้ของไข่วะเนี่ย
โจอีเดะ
อร่อยอร่อย